ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาเล่นนาริกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นนาริเวอร์ชั่นสู้ชีวิต เป็นนาริเวอร์ชั่นที่เพิ่งรี ID มา ก่อนอื่นเนี่ยขอบอกเลยว่าใน ID นี้ มันเป็น ID ที่มีน้องชาชา แล้วก็มีหมวกโล่ซุปเปอร์ มีพี่โคสีเลือด ซึ่งฉันแบบได้ยอมเอา ID นี้ไปรีเพื่อแลกมาเป็นตำนานนาริก็ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มไหม แต่ก็นั่นแหละเธอ มันได้ทำไปแล้ว ตอนนี้ก็รออีเวนต์จี้ pick up อยู่นะ เตรียมเพชรไว้รอเลยประมาณ 11,000 ถ้าดวงดีในอีเวนต์จี้ pick up ID นี้มันก็น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ตอนนี้ต้องมาสู้ชีวิตกันก่อนนะ การ์ดก็ไม่มีทองอัพให้เต็มตอนนี้ยังอยู่ที่เลเวล 28 เอาจริงๆนะ ถ้าน้องนาริพอที่จะมีจี้เครื่องรางมากกว่านี้ ฉันว่าน้องมันไหวเธอ สิ่งที่ขาดนะ ฉันยังไม่มีหมวก ยังไม่มีโล่ ยังไม่มีแปน ถึงเราจะเป็นเวอร์ชั่นตำนานก็เถอะแต่ว่าไม่ได้มี costume ไง เอาจริงๆเนี่ยรออีเวนต์จี้ pick up อยู่นะ ถ้ามันได้จี้เครื่องรางมา คืออย่างน้อยๆได้จี้ดีๆกว่าตอนเนี้ย ก็น่าจะพอไหว สิ่งที่ต้องการคือหมวกเธอ มาเจอน้องสุด ต้องการหมวกต้องการเกาะลอยฟ้าต้องการแปน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ต้องการโล่ซูเปอร์ต้องการหลายอย่าง
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ได้เล่นคนแรก วีน่าจะยากอยู่นะ น้องสุดคือจี้เครื่องรางถือว่าโอเคเลย
12
ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมีเธอ ป้องกันขโมยมาเบิลมีอยู่เหมือนกัน แต่ปัญหาคือตอนนี้เราต้องสร้างโล่ให้ได้
ตาฉันแล้ว
ขอเสี่ยงทอยเบิ้ล12นะ แล้วหมวกก็ไม่มีด้วยไง พูดเหมือนจะทอยได้ เราค่อนข้างบางเลยนะ น้องสุดทอย12หลังทีหนึ่ง น่าจะรอดยาก คือตอนนี้เราต้องหวังพึ่งการเปิดเกมคนที่2อย่างเดียวอะ
12
ถ้าเปิดคนแรกมันตัวเปล่าเล่าเปลือย
เจ๋งอะ
ยืนรับการโจมตีจริงๆ
เมืองถูกยึดแล้วแลนด์มาร์ค
โอเคตอนนี้มีแลนละ น้องสุดมีหมวกไหม ไม่มีเธอ แต่น้องสุดทอย 12ได้
12
เจอผนึก
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
ไม่เท่าไหร่ เราไม่ได้เน้นอะไรขนาดนั้น ตอนนี้ขออย่างเดียว skill ป้องกันขโมยมาเบิ้ล ไม่ได้ลงแลน
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
แอนอย่าติด ได้ไหม ขออะไรไม่เคยจะได้เลย คือถ้าเขาวางเงือก ไม่น่าจะรอด
สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะดวงไม่ดีเลยวันนี้
นั่นไง แล้วไม่รอดจริง
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
เอาใหม่ ลุ้นทอยคนที่สองเริ่มเกมใหม่เลย น้องสุดคนเดิมปะเนี่ยคนเดิมเลยจำได้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลย
แล้วเปิดคนแรกเหมือนเดิมเลย แล้วนาริมันจะไปรอดได้ยังไงเนี่ยคือเอาจริงๆนาริจี้เครื่องรางโบโบเบ้เบ้แบบเนี้ย มันพอไหวมันพอได้นะ
12
แต่ต้องได้เปิดคนที่สองอะ ตอนนี้คือเราทอยไม่ค่อยจะแม่น แต่น้องสุดก็ไม่มีหมวกนะแต่ทำไมทอยแม่นกว่าเรา
ตาฉันแล้ว
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยสักครั้ง เดี๋ยวเราลองทอยเบิ้ล12จะได้แบบน้องสุดปะ
10
ก็ไม่ได้ออก10เหมือนเดิม ชะตาเกมน่าจะเหมือนเกมเมื่อกี้แหละฉายภาพซ้ำ ขนาดรูนน่ะ มันยังติดเหมือนรอบเมื่อกี้เลยเธอ น้องน่าจะทอย12หลังไหม
Double 12
นี่ไงของจริง ปึ้ง โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การป้องกันนะ
ไม่น่าจะรอดอีกเหมือนเดิม
ใช้การป้องกัน
โอเคแบบใด ยังไง
ไม่นะ
ยังพอไหวอยู่ ยังพอไหว ปาดน้ำตาแล้วตอนเนี้ย9โอเคเงือก
9
กู้ ไม่น่าจะพอ แต่ก็จะกู้ยิ่งไม่มีมาเบิ้ล
ตาฉันแล้ว
เรามีจี้เครื่องรางยกเว้นค่าผ่านทางอยู่
Double 12
ถ้ามันติดนะ
ไม่นะดวงไม่ดีเลยวันนี้
ไม่ติด ไม่ติดเลย
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
ไม่มีโอกาสได้ไปลุ้นให้ติดด้วยซ้ำ skill ป้องกันขโมยมาเบิ้ลไม่ติด ยังไง น่าจะไปเจอลูกี้ไหมเพราะเราแพ้2ครั้งติดขนาดเนี้ย จริงด้วย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เฮ้ย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลย
ไม่เป็นไรเธอ เดี๋ยวรอก่อนอีเวนจี้ pick up มาเมื่อไหร่นะ น้องนาริ มันไหวแน่แต่ตอนนี้ต้องยอมสู้ชีวิตไปก่อน
Double 12
ไม่รู้ว่าอีเวนจี้ pick up เขาจะเอาจี้อะไรกลับมาบ้างนะ
10
ที่เห็นเห็นเนี่ย ก็จะมีหมวกท้องฟ้า ถ้าปิดหมวกท้องฟ้าได้ น้องนาริของฉันมันก็น่าจะเล่นง่ายเธอ แล้วหลังจากเนี้ยก็ไปหาที่เครื่องรางโล่ซูเปอร์ แล้วก็แปน พอไหว
ตาฉันแล้ว
บางทีเนี่ยถ้าดวงดีเวนจี้ pick up ฉันอาจจะได้ครบทุกอย่าง
Double 12
ก็ต้องลุ้นแหละว่าจะเป็นบุคคลดวงดีไหม
เสี่ยงดวง
แต่ตอนนี้คือเกมมันเป็นของเราละ น้องไดอาน่าไม่น่าจะได้สู้ชีวิตกับน้องนาริหรอก ถ้าเราได้เปิดคนสองนะ คือมันได้นะ แต่สองเกมนั้นคือมันเปิดคนแรกแล้วมันวนลูปอะทอยเหมือนเดิมเลย
เจ๋งอ่ะ
ไม่รอด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เมืองถูกยึดไปแล้ว
ติ๊กเบาๆทอยสองแบบเบิ้ลๆแล้วน้องนารีเนี่ยมันต้องเน้นการทอยเบิ้ล
2
กับคนที่ไม่มีหมวก มันเบิ้ลยากนะ แต่บางคนก็เบิ้ลได้ไง ซึ่งฉันทำได้ไหมทำไม่ได้ เดี๋ยวมาดูเกมหน้า
ยอด
ถ้าเราวนลูปกลับไปแพ้ ขอจบคลิปเลย
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แล้วจะมาขอแก้ตัวใหม่ ในอีเวนต์จี้ Pick Up เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเจอใคร จะเจอนาริ จะเจอชาชา จะเจอไอดิส ตัวท็อปตัวไหนโอ้โห เหนือความคาดหมาย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สไปก้า จีเครื่องรางฟูด้วย แล้วใครเปิดคนแรกไม่เลือก
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกเอาลูกเต๋าเลย
รอเลย จีพิกอัพ เราไม่น่าจะรอดจากสไปก้าเราแหละ แล้วทำไมต้องให้น้องนารีทอยคนแรกตลอด
2 ตาฉันแล้ว
คนสองไม่ได้เหรอ
4
พร้อม พร้อมเลย พร้อมแล้ว พร้อมเจอสไปก้าอัญเชิญละ ปึ้งเดียว จริงๆนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คิดเลย ไม่รอดเธอ
ใช้การป้องกันไหม
มาเบิ้ลยังพอ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ใช้ครั้งหน้า
ไม่นะ ตกพื้นที่พิเศษ
จะอัญเชิญอีกรอบเหรอ แค่รอบเดียวน้องนาดีก็ขิดแล้วเนี่ย
เสี่ยงดวง
เขามี ก็น่าจะมีแหละ จี้เครื่องรางด้านขนาดนี้ถ้าไม่มีตัดการ์ด
เปิดพิธีมอบรางวัล
เอาไม่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
ทอยสอง เบิ้ลเบิ้ล แต่ก็ไม่น่าจะรอดอยู่ดีเธอครั้งหน้า
12
วาร์ปอัญเชิญ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไงก็ขิด คือสไปก้าเนี่ยต่อให้เรามีจี้ยกเว้นนะ มันไม่แสดงผลไง
ตกพื้นที่พิเศษ
ทำยังไงดี มันถึงจะรอด
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วคือสไปก้าไม่ล้มด้วยนะ จะจบวิกเหรอ หรือจะยังไง นาริขอถามคำหนึ่งได้ไหมลูกสไปก้าหนูจะเล่นอะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่านะ ถ้าเราทอยเบิ้ลได้
12
แต่เมืองเราไม่น่าจะแพงพอไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่น่าจะพอเธอ ทอยสองก็ไม่ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
คือยังไงมันขิดอะ มันขิดข้างหน้าแน่ๆ
เปิดพิธีมอบรางวัล สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้18อ้าว เมืองแพงยายแล้วเธอ แต่สไปก้าโล่2ชั้น จะเอาอะไรไปรอดเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ลองสู้ชีวิตทอยเบิ้ลดูจะเบิ้ลได้ไหมถ้าเบิ้ลมีความหวังเบิ้ลได้
12ไม่นะ
ยกเว้นค่าผ่านทางด้วย เอาแล้วเธอ
ตาฉันแล้ว
ต้องเบิ้ลอีกทีหนึ่งนาริหนูจะทำได้ไหม
10
ไม่เบิ้ล
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ใช้การ์ดไป
ใช้การ์ดป้องกันไม่นะ
ปึ้งยังไงก็ไม่รอดเธอ เรานะไม่ใช่สไปก้า
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยเขาตัดสินใจโจมตีเราละเรียบร้อย ไปไม่รอดแล้ววิภาวดี เปิดคนแรกกับคนที่จี้เครื่องรางแน่นขนาดนี้ น้องนาริจะไปสู้ยังไงเธอ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับนาริเวอร์ชั่นสู้ชีวิต อย่าเรียกว่าเวอร์ชั่นสู้ชีวิตเลยเรียกว่าเวอร์ชั่นไม่ได้สู้ดีกว่า คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ